เกษตรกรตำบลกึ้ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เร่งขนย้ายผักกาดขาวเพื่อเตรียมส่งให้กับผู้รับซื้อหลังพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ติดต่อผู้ค้าให้เกษตรกรมารับซื้อไปในราคากิโลกรัมละห้าบาทหลังจากที่ราคาผลผลิตตกต่ำขายหน้าสวนได้กิโลกรัมละสองบาทนะคะแต่ว่าต้นทุนการผลิตอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ถึงห้า บาท ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการรับซื้อในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นซึ่งในอนาคตจะต้องส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวค่ะ
ก็ก็คงต้องให้ทาง เกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับ มาช่วยแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าเราควรจะปลูกพืชอะไรในช่วงฤดูไหนครับ แล้วก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะมีรายได้ที่ดีขึ้นตลอดปีครับ
ครับอันนี้คือแนวทางระยะยาว
แนวทางระยะยาวครับ
นายสมคิดเหลาหางกำนันตำบลกึ้ดช้างกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือหลังจากนี้อาจจะต้องปรับตัวเกษตรกรในพื้นที่เองด้วยในการหาพืชชนิดอื่นมาปลูกทดแทนเนื่องจากปีนี้ได้รับบทเรียนจากพืชราคาตกต่ำอาจจะเป็นการแบ่งพื้นที่ในการปลูกพืชหลายชนิดมากขึ้นแต่ยังต้องการให้ทางเกษตรอำเภอหรือว่าทางจังหวัดเข้ามาให้ความรู้เพื่อให้เกษตรกรมีตัวเลือกในการปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนค่ะ